สวัสดีครับนาบิลครับ
สวัสดีครับ
น้ำหนักผ่านฉลุย
ครับผม
ชั่งได้เท่าไหร่ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่จุดสอง
ความพร้อมไฟต์นี้เป็นยังไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดถึงกติกาที่เราต้องชกพรุ่งนี้คิกบ็อกซิ่งมันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยไหมครับ
เอ่อครั้งจะเป็นครั้งที่สองครับ เอ่อผมเคยชกคิกบ็อกซิ่งมาก่อนอันนี้ แต่ว่าไม่ใช่รายการ ONE Championship
อ๋อ ครั้งแรกรายการอื่น เป็นไงกับกติกานี้เรารู้สึกว่าเรามีความชำนาญมากขนาดไหน
ต้องรอดูครับผม ต้องรอดูพรุ่งนี้พิสูจน์ตัวเองว่า ถ้าเกิดชนะคนใน ranking ได้ก็ถือว่ามีความชำนาญพอสมควร
อืม
นาชิเหมือนเขามีจุดเด่นนะครับ อย่างที่เรารู้ก็คือ step การถอยเข้าไวออกไวตรงจุดนี้มันจะสร้างความหนักใจให้กับเราหรือเปล่าครับ
เร็วครับ เป็นนักมวยที่เข้าออกเร็ว ออกอาวุธเร็ว มันเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะเป็นนักมวยระดับแนวหน้า ต้องออกอาวุธเข้าออกเร็วอยู่แล้วครับผมเอ่อคิดเร็วทำเร็ว เขาเป็นนักมวยที่มีความเร็วในทุกด้านครับ แล้วก็ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับผม แต่รู้สึกว่าทำได้ครับ
คุณจะเดินหรือคุณจะถอยในวันพรุ่งนี้หรือจะตั้งรับ
อยู่ อยู่ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะมันชิงกันอยู่ที่จังหวะ
เมื่อวานเราฟังเราฟังไลฟ์สดของคุณชาตรีคุณชาตรีบอกว่าคุณคือเบอร์หนึ่งเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์รู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับผมให้ผมเพิ่งได้ยินแล้วเนี่ย
จริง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 เขาพูดจริง
ก็ จริงใช่ไหมครับ
จริงดิจริงดิเออย้อนดูได้
ขอบคุณมากครับผมที่ยอมรับในตัวผมนะครับ แล้วก็ดีใจรู้สึกดีใจที่พี่พูดมาดีใจจริง
มันเป็นเป้าหมายของเราอีกทางหนึ่งไหมครับ ตอนนี้เราเป็นแชมป์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งมันเป็นเป้าหมายของเราไหมกับการคว้าแชมป์
แน่นอนครับ
อืม
เอ่อคิกบ็อกซิ่งผมก็มองไว้เหมือนกันครับผมอยากเป็นแชมป์ทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งครับ
อืม
สามรุ่น
อืมอืม
ถ้าแบนตัมเวทได้ทั้งสองอย่างแล้วก็โอเคแล้วครับแบนตัมเวทความฝันแบนตัมเวทผมโอเคละ
อ่า
เอ่อแล้วก็เหลือแค่ป้องกัน แล้วก็พอทำน้ำหนักแบนตัมเวทไม่ได้ผมจะขึ้นไปเฟเธอร์เวท
อ่า อืม
แล้วก็จะไปเอาแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับมวยไทย
อืม
ถ้าพี่ตะวันฉายเป็นแชมป์อยู่ ผมจะไม่เป็นไรครับผมยังไม่เอา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเป็นแชมป์ถ้าไม่ใช่พี่ตะวันฉายหรือว่าคนที่ผมอยู่เคียงข้างมาตลอดใกล้ๆกัน ก็ผมจะเอาแชมป์มาให้ได้ครับ แล้วก็รุ่นไลท์เวทผมก็จะเป็นแชมป์เหมือนกัน
อืม เท่ากับว่าหกเส้น
ใช่
เส้นละสองรุ่นไอ้สองสองเส้นอ่ารุ่นละสองเส้นอ่าอ่าอ่า
ใช่
พูดถึงเรื่องน้ำหนักของนาบิลน้ำหนักร้อยสี่สิบห้าวันนี้ชั่งตึงทำยากเออแล้วแล้วคือเราทำเยอะไหมน้ำหนักนี้น้องตอนนี้ตึงเริ่มตึงยัง
ครับ ร้อยสี่สิบสี่สอง เอ่อ ผมทำเยอะกว่าไฟต์ก่อนนิดหน่อยครับ แต่ว่าง่ายง่ายกว่าไฟต์ก่อนๆ
อืม
เพราะว่าผมเริ่มรู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความชำนาญเรื่องการทำน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับผมมันทำให้อะไรอะไรมันสะดวกขึ้นครับ
อืม
แล้วการที่เราบอกว่าจะควบหลายรุ่นนี่เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าขึ้นไปร้อยห้าห้าก็คือจะปล่อยร้อยสี่ห้าเลยหรือว่าเอาทั้งสองพิกัดรุ่นน้ำหนัก
ปล่อยครับปล่อยครับผมไม่ชอบโยโย่แบบนี้มัน
อืม
มันยากมากครับผมแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วย
อืม
อืมแล้ว
ถ้า
ครับ
ถ้าเราไม่ได้น้ำหนักน้อยแล้ว แล้วเราจะลงมาแบบที่ต่ำกว่าพิกัดเราที่เราทำได้มันมันจะแผ่วบนเวทีครับผม แล้วก็ตอนขึ้นผมขึ้นไปชกผมไม่อยาก ให้แฟนมวยรู้สึกว่าเฮ้ย เราขึ้นมาแล้วเราชกได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดีครับผมก็เลยถ้าผมขึ้นไปแล้วผมก็ขึ้นไปแล้ว
ครับ เท่าที่นาบิลประเมินตัวเองตอนเนี้ยร้อยสี่ห้าคิดว่าจะยืนได้อีกประมาณสัก กี่ปี
ปีกว่าได้ครับผม
อ่า
ปีกว่าได้
ก็ยังมีระยะได้ประมาณปีหนึ่งเนาะร้อยสี่ห้า
ก็มีเวลา
ขอให้ได้คิกบ็อกซิ่งแล้วก็ได้ป้องกัน
อืม
ถ้าความฝันผมนะครับ ก็คิดไว้ครับขอให้ได้ป้องกันสักสองไฟต์แล้วก็ถ้าทำยากแล้วอ่ะค่อยไปครับ
อืม มีอะไรไหมไม่มีนะ
ก็ขออีกคำถามนะครับช่วย
อ่าอ่า
อันนี้พี่ช่วยช่วยช่วยวิเคราะห์ให้พี่